วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับพี่น้องเนาะมาเจอกันวันที่ 31 วันสิ้นเดือนพอดีนะสำหรับมื้อนี้เนาะ วันที่ 31 เดือน กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้ก็มานำแนวทางชุดสรุปนะครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเพื่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาล เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นำแน่ นะครับสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆจากทางช่องเฮา นำเสนอนะพี่น้องเนาะ คำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาเบิ่งขั้นแรกก่อนพี่น้องนะครับเขามาในรายการเขาเลยนะพี่น้องอาจสิโดนจักหน่อยหนึงครับอย่าลืมว่างวดนี้ฝันเป็นจริงครับจะตบท้ายรายการเด้อพี่น้องเด้อเพราะฝันเป็นจริงแอดยังไม่ได้ลงอยู่นะพี่น้องเนาะ มาดู อาจารย์ท่านแรกนะครับเด่นกำลังวันนะครับเด่นกำลังวันให้มาที่2กับ1นะครับอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่316นะครับอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่316พิจารณาพี่น้องนะพิจารณาชื่นชอบกระจัดคัดกระพานได้พี่น้องเด้อ ทั้งนี้ท่านั้นก็ บ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับเป็นเพียงการคิดคำนวณเป็นการ คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับไม่ การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดเด้อพี่น้องนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเป็นชุดฟันเพิ่นนะพี่น้อง ชุดฟันของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เอาชุดฟันสก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวตามมาด้วยชุดเต็มนะพี่น้องเนาะ อาจารย์กรฟันไปที่9นะครับ แล้วก็ สายทหารใบแดงกับ9คือกันเด้อพี่น้องเด้อ สายทหารใบแดงก็9นะแอดบ่ได้เขียนมานะเพราะว่าเว้าปากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เว้าปากเลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับเจ๊คำนวณแม่นก็ให้มาที่สูตรที่1ให้มาที่9 6 6 9 2นะครับแล้วก็สูตรที่2ให้มาที่5กับ6จับชุดที่5 6 5 6 6 9 5 9 6 2 5 2 6เน้นนักไปที่เก่าเอ้ยที่6พี่น้องเพราะว่ามี6เม็ดหนึ่ง6เหมือนกันทั้งบนทั้งสูตร1สูตร2นะพี่น้องเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นของแอดยืนนะครับ แอดยืนให้มาชุดล่างนะครับ ชุดล่างให้มาที่ 24 28 29 84 88 แล้วก็ 89 นะครับ แอดยืนนะครับ พิจารณาได้พี่น้องเด้อ มักจังใดก็จัดนะพี่น้อง บ่มักบ่ชอบก็แนะนำไว้ผ่านไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งงวดต่อไป ต่อไปแอดใต้ฟ้านะครับ แอดใต้ฟ้าให้มาที่ 82 83 87 27 แล้วก็ 29 คล้ายๆ กันบ่พี่น้อง 82 28 นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ 29 29 ก็มีคือกันพี่น้องเนาะ คล้ายๆ กันพี่น้อง 87 87 บ่มี 84 มีแต่ 84 นะพี่น้อง อ่ะ สำหรับถามมาเป่ากับมาเป็นไปได้คือ 22 กับ 88 นะพี่น้องเนาะ ถ้ามาเป่านะครับ ของแอดใต้ฟ้านะครับพี่น้อง พิจารณาได้พี่น้องเด้อ ชื่นชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สายในใบแดงนะพี่น้อง สายในใบแดงนะครับ ของแอดฟินิกซ์นั่นแหละนะครับ เด่นไปที่ 6 จับชุดได้ที่ 61 63 64 นะครับ เด่นไปที่ 6 คล้ายๆ กับเจคำนวณแม่น เจคำนวณมันก็น่าจะเด่น 6 นะพี่น้องเนาะ โชคดีจงเป็นของท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าไป ต่อไปนะครับ ต่อไปเอาให้รวยนะครับ แอดเอาให้รวยให้มาที่ โอ้ อันนี้ก็สุดนะครับ ให้มาที่ 016 เด่นสุดๆ ก็คือ 0 แบบ 00 <laughs> 0 เม็ดเดียวนะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันเป็นไป ถ้าเป่าก็คือ 00 นะพี่น้อง ของแอดเอาให้รวยนะครับพี่น้องเนาะ จับชุดได้ที่ 00 01 02 05 และก็ 07 นะครับ พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับ แอดเอาให้รวยนะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของอาจารย์แอดรัชนกมีโชคนะครับ รัชนกมีโชค รัชนกมีโชคให้มาที่หลัก 10 ล่างให้มาที่ 9 กับ 5 หลักหน่วยให้มาที่ 1 กับ 3 นะครับ จับชุดได้ที่ 919 9151 นะครับ 9353 เด่นไปแต่พี่น้อง เด่นไปที่ 91 กับ 93 เด่นสุดๆ ให้มาตัวเดียวคือ 93 เลยพี่น้องเด้อ ถ้าตัวเดียวก็คือ 93 เนี่ยครับ ถ้าตัวเดียวก็ 93 <coughs> ขออภัยพี่น้อง <coughs> ของอาจารย์แอดรัชนกมีโชคนะพี่น้องเนาะ ติดตามผลงานเพิ่นก็เข้าดีอยู่ช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง แต่งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนิดนึงนะครับ เลขจับชุดนะครับ บ่เข้า มาดูของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ เพิ่นให้เด่นมาเด่น 9 รูด 9 วิ่ง 9 นะพี่น้องเนาะ ชุดรูดชุดวิ่งเพิ่นก็วิ่ง 9 รูด 9 นะครับ จับชุดได้ที่ 93 95 96 แล้วก็ 97 98 นะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ งวดบ่หันก็เข้า 26 บ่นอ ตรงๆ เต็มๆ นี่พี่น้อง เข้า 26 นั่นแหละนะครับ เข้า 26 นะครับ แอดบ่ขออนุญาตบ่ให้เบิ่งนะ เพราะว่ามันสิยาวเกินไปพี่น้อง แต่สิเบิ่งของเก่านำ เพราะว่าเป็นชุดสรุปมันก็เลยสิหลายแหน่จักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นของแอดใต้ฟ้านะครับ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อว่าพี่น้องชื่นชอบอาจารย์ใดนะครับก็แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ต่อไปเป็นของแอดใต้ฟ้านะครับแอดใต้ฟ้าให้มาที่70 71 74แล้วก็79ถ้ามาเบิ้ลก็คือ77นะครับผมว่าแอดใต้ฟ้าอยากชื่นชอบอาจารย์แอดใต้ฟ้าก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมว่าอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักก็ล้วนแล้วแต่ เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น อาจารย์แต่ละท่านเพิ่นก็บ่รับรองเพิ่นบ่รับประกันว่า 90% ล้านเปอร์เซ็นต์เด้นะครับ จะเข้าหรือจะหลุดก็มันเป็นเรื่องของอนาคตอันไกล <laughs> นะครับ แอดเอลานะครับแอดเอลาก็มาตรงกันกับแอดรัชนกนะครับคล้ายๆกันนะพี่น้องให้มาที่เม็ดเดียว387 87ล่างให้มาที่39เม็ดเดียวนะครับแอดเอลา แอดรัชนกให้มาที่93เม็ดเดียวกันล่างนะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อชอบกระจัดขัดกระพานพี่น้องเป็นแนวทางเท่านั้นเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับอาจารย์ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆสำนักเด้อที่เพิ่นแบ่งปันข้อมูลมาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับแอดหนุ่มสุพรรณให้มาที่เด่นมาที่4กับ5นะวิ่งรูดหรือว่าออกกำลังกายไปที่4กับ5นะครับจับชุดที่49 40 41 59 50 51 3ตัวให้มาที่549โอ้สวยใกล้เคียงกันกับ แอดรัชนกใกล้เคียงกันกับ แอด เอลานะพี่น้องเนาะ39 49มีบ่จะมาบ่งวดนี้ครับพี่น้อง มาบ่มาหรือจังไดก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อ ย้ำอีกทีนึงหากว่าชื่นชอบอาจารย์ท่านใดและมักอาจารย์ท่านใดหรือว่าเคยติดตามอาจารย์ท่านใด ก็ ติดตามอาจารย์นั้นได้พี่น้องเด้อหางเทียเฮาเห็นเพิ่นเข้าดีๆเฮาจะติด ดูใส่เพิ่น ตักต่อก็มีนี่พี่น้องหางเทียก็ได้เนี่ยแอดรัชนกพี่น้อง แอดรัชนกให้มาที่เม็ดเดียวคือ9นะพี่น้องเอ้ย93พี่น้อง รัชนกมีโชคให้มาเม็ดเดียวคือ93นะพี่น้องล่างนะพี่น้องเด้อ เข้ากับกันบนไปจังน้อยๆนึงตัวเนาะหาลางเทื่อลางที่อัน ยิงยี่ใส่คักแล้วออกบนซ้ำรถทางที่ก็ออกกลับทางมันก็มีอยู่ดิซ่าแอดเป็นแอดมันคำเดียวคำนั้นคำใดคำนั้นวัดว่าล่ะ ตรงก็คือตรงกลับก็คือกลับนะ หาลางเทื่อก็ลุยไปไอ้เคียงที่ผ่านมามันก็บ่ได้กลับพี่น้อง <laughs> นะบ่ได้กลับไปซื้อใหม่นะพี่น้องซื้อมาแล้วก็ถือมาเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ต่อไปเป็นของนะครับโอ้ยเหนียวเอ้ยเหนียวออกกล้องถอยไป ต่อไปเป็นของอาจารย์อะไรล่ะ แอดน้อยนะครับแอดน้อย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 นะครับแอดน้อยให้มาที่4142เอาคล้ายๆกับอาจารย์น้อยเนาะ4142นะครับ47 48 51 54 57 58 3ตัวให้มาที่541นะครับคือเป็นเด่นเป็น41นะพี่น้องเนาะ ตรงกับอาจารย์ใดบางอันเห็นผมเห็นดีแดดดีแดดเดียวนะ น่าจะเป็น เนี่ยพี่น้องเห็นบ่41นะครับเนี่ยแอดหนุ่มสุพรรณครับ49มี42มี41นะพี่น้องเนาะแอดหนุ่มสุพรรณ41กับ51นะครับที่ตรงกันกับแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ ตามนั้นนะพี่น้อง ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ แอดยืนนะครับแอดยืนเอา มันผมบอกไปแล้วบอกว่าหันหรือมันคนละใบบ่พี่น้องหรือมันเขียนคนละเทือบ่ อ่ะ จะได้ก็หามาหาเทือผมก็อาจสิลืมนะพี่น้องบ่แน่ใจก็สิย้อนไปเบิ่งกะคือผมออกไปแล้วบ่ผมหรือผมลงไปแล้วบ่พี่ขออนุญาตเบิ่งแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อแอดยืนลงให้หรือยังเนาะ คือจังว่าเห็นดินเลียดอยู่หรือว่าลงสองเทือซ้ำกันบ่พี่น้อง ผมก็ลืมเป็นทางเทือก็ได้พี่น้องลงไปดอกว่ามันทันลง นะครับ หางเทือบ่ทันลงว่าลงไปแล้วจังซี่แหม สลับกันไปสลับกันมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องแป๊บนึงนะครับ แอดรัชนก เอาลงไปแล้วนะโอ้เขียนหลายอันพี่น้อง รูปแล้วบัดนี้ เขียนหลายอันเขียนหลายอันเอาแอดยืนนะครับลงไปแล้วนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาต ผ่านไปสักก่อนพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดยืนเพราะว่าลงไปแล้วนะพี่น้องลงนี่แหละใน บางใดนี่แหละพี่น้องขนาดบางใดก็ สงสัยแสดงว่าลงสองเทือแอดยืนนะครับ เป็นชุด บนฟ้านะครับของแอดยืน บานมากแล้ว ชุดบนของแอดยืนนะครับ แอดยืนให้มาที่454 490นะครับบนฟ้าได้พี่น้องเด้อ463 464นะครับ5464 6390นะครับ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องชื่นชอบแนวทางของแอดยืนนะครับอาจารย์ยืนเพิ่นกะ พิจารณาได้พี่น้องได้เป็นชุดบนนะครับชุดล่างไปลงไปแล้วนะพี่น้องชุดล่าง ตามนี้พี่น้องนะครับ5มาให้มาที่5490แล้วก็6364เนี่ย เป็นชุดบนฟ้าเลยพี่น้องได้2ตัวบนฟ้า2ตัวลงล่างก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะพี่น้องเนาะผ่านมาแล้วนะครับ มันอยู่คนละหม่องลงมาละเทือพี่น้องมันก็เลยอยู่คนละมุมละแก่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์บุญรอดนะครับ อาจารย์บุญรอดก็ให้มาที่5กับ6นะครับเด่นไปที่5กับ6วิ่งรูด นะครับจับช่วยได้ที่56 51 53 59 60 63พี่น้อง63แอดยืนมีบ่แอดยืนก็มี63พี่น้องเห็นบ่ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของเอา เดี๋ยวเอาของปูไว้ที่หลัง นะ ของปูไว้ที่หลังเพราะว่า ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับมะยมแดงนำโชคก็ให้มาที่เด่นไปที่9โอ้พี่น้องเก้าวันสิมาสับงวนนี่พี่น้องเก้าหลายอาจารย์อยู่เด้ครับอาจารย์ ใครได้ละฮะโอ้ยผมก็ลืม <laughs> อ่ะตามนี้พี่น้องให้มาที่36 35แล้วก็96ชอบ95 3ตัวให้มาที่9 35 395 095 695เน้นไปที่95เม็ดเดียวอาจารย์แอดมะยมแดงนำโชคนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสูตรทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนัก ต่อไปเป็นของอาจารย์สิงห์นะครับของอาจารย์สิงห์ทั้งชุดบนชุดล่างยื่นให้ใบเดียวกันได้พี่น้องเด้อ อาจารย์สิงห์ให้มาที่ วิ่งรูดนะครับไปที่7กับ8นะครับจับชุดให้ที่2ตัวบนฟ้าให้มาที่2787นะครับ17 37 97 77นะครับสำหรับ3ตัวหลักร้อยหลักร้อยให้มาที่2 4 3นะครับจากชุดที่2 2 7 4 2 7 8 4 8 7นะครับนี่คือชุด2ตัวบนฟ้า3ตัวทั้งบนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมามัน2ตัวลงล่างนะพี่น้องเนาะให้มาที่7กับ4นะครับจับชุดที่7 4 7 5 7 0 7 1 7 8 7 9นะครับอาจารย์สิงห์พี่น้องอ่ะชอบแนวทางอาจารย์สิงห์ก็จัดได้พี่น้องเด้อ ชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแนวทางของอาจารย์สิงห์งวดวันที่1 สิงหาคม 2568นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณอาจารย์สิงห์เจ้าของข้อมูลครับผม ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ แอดหมาน้อยคอยรักนะครับแอดหมาน้อยคอยรักเป็น ชุด2ตัวบน ฟ้า3ตัวบนฟ้านะพี่น้อง งวดวันที่1เดือน8ปี68นะครับให้มาที่488 489 408 418นะครับพี่น้อง ชุดเน้นเพื่อในที่0818นะครับชุดรอง88กับ89นะครับ บางอาจารย์เพิ่งระดับเด้ท่านเอาแต่มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างพี่น้องถ้ามันออกคือดับนะครับถ้ามันออกก็คือออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในกองสลากไม่มีเลขดับบาดวาน <laughs> นะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของเอา กระดาษเป่าตัวนี้ผมระว่ามันของเต็มอยู่ที่สลับข้อมูลบ่เต็มบ่มีตัวนี้เอาก็เปลี่ยนพี่น้องใส่เวลาหลายเติบอยู่มือนี่ก็ได้ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นชุด2ตัวลงล่างลงล่างนะพี่น้องโอ้ยลงล่าง <laughs> แบบ2ตัวลงล่างพี่น้อง สองตัวลงล่างให้มาที่อาจารย์หมาน้อยคอยรักนะพี่น้องเนาะให้มาที่เน้นชุดเน้น51 61ชุดรอง50 60ครับเน้นหนักๆแข็งๆ61 61 61และก็61นะพี่น้องเด้ออ่ะชื่นชอบก็จัดขัดกับพานพี่น้อง61เม็ดเดียวเดี๋ยวผมชอบแบบนี้สิล่ะเพิ่นคัดมาให้แล้วโอ้มันจะบ่ได้เปลืองตังค์เฮาพี่น้องถือก็ถือบ่ถือก็เป็นอะไรบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับอ่ะว่ากันไปพี่น้องต่อไปเป็นของ เอาของอาจารย์ได้ล่ะโอ้ยบ่แม่นพี่น้องบ่แม่นขออภัยหลายโอ้โทษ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 ขออภัยหลายมันสลับกันพี่น้องโอ้ยวันที่นี่มันเว้าผิดเดือนพี่น้องเนี่ยวันที่16เดือน7โอ้ยพี่น้องมันอยู่นำกันปนกันพี่น้องขออภัยหลายนี่สิละเนี่ยของใหม่พี่น้องของใหม่งวดนี้งวดนี้นะครับงวดนี้วันที่1เดือน8นะครับพี่น้องโอ้ยสลับกันได้พี่น้องขออภัยหลายเนี่ยผมก็สงสัยเอ๊ะที่จังวันที่คนละวันที่พะนะวะเนี่ยบัดเทียบผมมาเทียบใส่กันมึงตั้งแต่ข้าวผมลงเป็นคลิปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเว้าใหม่พี่น้องเว้าใหม่เด้อสำหรับแนวทางสองตัวลงล่างของอาจารย์ยังก็เอาไปก่อนพี่น้องไม่สิลงแอดหมาน้อยคอยรักนะพี่น้องครับเพื่อนให้มาที่วันที่1เดือน8นะครับเน้นไปที่31กับ34ชุดรอง32กับ35นะครับเน้นนักๆแข็งๆก็คือ34 34 34แล้วก็34นะพี่น้องเนาะใจมากกระจัดไปโลดเพิ่งบ่าแอดมายมเอ้ยแอดหมาน้อยคอยรักนะครับผมขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์เอาเป็นอันว่าฝันเป็นจริงนะครับฝันเป็นจริงนะครับสำหรับชุดนี้คลิปนี้นะพี่น้องมาอยู่ที่พี่น้อง95 93 97นะครับพี่น้องหลายท่านอยู่ดิพี่น้องแคปหน้าจอไว้ดิพี่น้องเด้อฝันเป็นจริงงวดวันที่1สิงหาคมให้มาที่95 93 97นะครับหน้ามาก็คือ95กับ93พี่น้องฝันเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดชอบฝันเป็นจริงมักฝันเป็นจริงก็ตามนี้พี่น้อง <coughs> ขออภัยหลาย <coughs> เอาต่อไปนะครับต่อไปเป็นของพระอาจารย์สนิทนะครับพระอาจารย์สนิทนะครับ <coughs> ขออภัยพี่น้องโอ้ยมันคือไอ <coughs> พระอาจารย์สนิทให้มาที่110นะครับกับ33นะพี่น้องเด้อพระอาจารย์สนิทนะครับเพิ่งจะดำลงเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับพระอาจารย์สนิทนะพี่น้องเนาะแห่งสำนักวัดแห่งหนึ่งนะครับสำนักวัดป่าแห่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับวัดใดก็ท่านได้บอกดอก <laughs> นะครับ ต่อไปเป็นของ พระอาจารย์ธุดงค์สายป่า พระอาจารย์ธุดงค์วัดป่ากันแล้วกันนะพี่น้อง ให้มาที่ 961 นะ 961 12 แล้วก็ 33 นะครับ ซึ่งก็ตรงกันครับ พระอาจารย์สนิทนะพี่น้องเนาะ 33 คือกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็น อาจารย์เป็นสำนักที่ปิดท้ายรายการนะ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนัก ขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆอาจารย์นะครับ ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับเด้อ สำหรับ ที่เพิ่นได้แบ่งปันข้อมูลมานะ แบ่งปันแนวทางมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC แฟนช่องโชคๆหมานๆเฮงๆรวยๆนะครับ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขสุขในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้หมานกันแล้วกันสู่คนมื้ออื่นนะครับ พรุ่งนี้ 3 โมงครึ่งนะครับ พ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ